ษฎรมูเตลู เราลองไปฟังตัวอย่างที่เราราษฎรได้ร่วมกันกระทำขึ้น ทำพิธีนี้ เป็นตัวอย่างนะครับลองไปฟังกัน
อิทัง ปุญญาพลัง
ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้า
ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญตั้งแต่อดีตชาติ
ได้บำเพ็ญตั้งแต่อดีตชาติ
แสนชาติ
แสนชาติ
ล้านชาติ
ล้านชาติ
โกติชาติ
โกติชาติ
ทุกอสงไขยกัน
ทุกอสงไขยกัป
ตลอดจนในมหากัล
ตลอดจนในมหากัล
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ขอจงเป็นปัจจัย
ขอจงเป็นปัจจัย
แห่งพลังในการสาปแช่งนี้
แห่งพลังในการสาปแช่งนี้
ข้าแต่เทวดาฟ้าดิน
ข้าแต่เทวดาฟ้าดิน
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอทวงความสัตย์ที่
ขอทวงความสัตย์ที่
นาย ได้ให้สัตย์สาบาน
ได้ให้สัตย์สาบาน
ว่าจะดำรงไว้
ว่าจะดำรงไว้
ซึ่งความยุติธรรมในอาชีพ
ซึ่งความยุติธรรมในอาชีพ
บัดนี้
บัดนี้
นาย ได้คิดคดตระบัดสัตย์
ได้คิดคดตระบัดสัตย์
ไม่ได้สถิตยุติธรรม
ไม่ได้สถิตยุติธรรม
ทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์
ทำลายชีวิตผู้บริสุทธิ์
และความอยุติธรรมนี้
และความอยุติธรรมนี้
ได้ส่งผล
ได้ส่งผล
มายังชีวิตและครอบครัวข้าพเจ้า
มายังชีวิตและครอบครัวข้าพเจ้า
คนผู้นี้ผิดสัจจะ
คนผู้นี้ผิดสัจจะ
ขอให้พระแม่ธรณี
ขอให้พระแม่ธรณี
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เทวดาฟ้าดิน
เทวดาฟ้าดิน
อย่าได้คุ้มครอง
อย่าได้คุ้มครอง
จงเปิดทางให้เจ้ากรรมนายเวร
จงเปิดทางให้เจ้ากรรมนายเวร
เข้ามาพบเจอ
เข้ามาพบเจอ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออ้างสิทธิ์
ขออ้างสิทธิ์
ของผู้จ่ายภาษี
ของผู้จ่ายภาษี
ที่หาความยากลำบาก
ที่หาเงินด้วยความยากลำบาก
กลายมาเป็นเงินเดือน
กลายมาเป็นเงินเดือน
หล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัวชั่วคนนี้
หล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัวชั่วคนนี้
จึงขอสาปแช่งให้นาย
จึงขอสาปแช่งให้นาย
พร้อมทั้งภรรยา
พร้อมทั้งภรรยา
และบุตรธิดา
และบุตรธิดา
รวมถึงญาติพี่น้องลูกหลานทั้งหลาย
รวมถึงญาติพี่น้องลูกหลานทั้งหลาย
ที่ร่วมได้ประโยชน์
ที่ร่วมได้ประโยชน์
จากเงินภาษี
จากเงินภาษี
ที่ข้าพเจ้าจ่ายไป
ที่ข้าพเจ้าจ่ายไป
ขอให้พบกับความฉิบหาย
ขอให้พบกับความฉิบหาย
บ้านแตกสาแหรกขาด
บ้านแตกสาแหรกขาด
โดนพรากจากสิ่งที่รัก
พลัดพรากจากสิ่งที่รัก
ทำอะไรก็ไม่เจริญ
ทำอะไรก็ไม่เจริญ
ชีวิตร้อนรนทนอยู่ไม่ได้
ชีวิตร้อนรนทนอยู่ไม่ได้
ตายโดยไม่สงบ
ตายโดยไม่สงบ
และเจ้ากรรมนายเวรของครอบครัวนี้ทั้งหลาย
และเจ้ากรรมนายเวรของครอบครัวนี้ทั้งหลาย
ที่คอยรายล้อมอยู่
ที่คอยรายล้อมอยู่
บัดนี้
บัดนี้
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด
ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด
คุ้มครองผู้ที่ตระบัดสัตย์นี้แล้ว
คุ้มครองผู้ที่ตระบัดสัตย์นี้แล้ว
ขอเชิญท่านทั้งหลาย
ขอเชิญท่านทั้งหลาย
เข้ารุมล้อม
เข้ารุมล้อม
ให้พวกมัน
ให้พวกมัน
ได้ประสบพบเคราะห์กรรม
ได้ประสบพบเคราะห์กรรม
ที่ก่อไว้
ที่ก่อไว้
ทั้งทางตรง
ทั้งทางตรง
และทางอ้อม
และทางอ้อม
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
จวบจนหมดสิ้นผู้ใช้นามสกุลนี้เถิด
จวบจนหมดสิ้นผู้ใช้นามสกุลนี้ด้วยเถิด